ขอเสนอตำซั่วแมงกะพรุนนะพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมา โอ้ ป่า
หลาย
อะไรบ่ เป็นยังล่ะ
อืมมีหยัง
โอ้ได้การได้การ
แซ่บปะ โอ้ย
อืม อืม ทำยังไงอ่ะ กระถินอยู่ข้างหัวพี่น้อง อืม
อืม
อืมแซ่บ เป็นไง กรุบกรุบดีป่ะ เป็นไง อืม กรุบกรุบเลย อืม สุดแซ่บร่วมกันนะครับเด้อ
ปะ อืม
อืม แซ่บพี่น้อง มันละก็ มันดูได้กินเทื่อช่วงนี้ใครเนี่ย น้องแพทเอามาฝาก
อืม ดีแทบตา อืม
เผ็ดคือเก่า
เผ็ดอ่ะ
<laughs> เผ็ดคือเก่าลูก กรุบกรุบดีดีพี่น้อง
เผ็ดลุง
<laughs> เผ็ดเดียวเผ็ดคือเก่า
เผ็ดแต่ก็หยุมต่อคือหยัง
มันยิงใจลิ้นบางเนี่ย
โอ้ย
ตกตัวละเทือลิ้นเหงื่อออก
อืม
ชูบ่
อากาศดีนี่ มันมีแดด
เอาเนี่ย
ฝนบ่ตกหลายมื้อแล้ว
อืม มึงว่ามันเอา
โอ้ยเผ็ด
อืม ทางทางพี่น้องฝนตกบนนอกครับ ทางนี้ฝนตกไรเหมือนเราอาจารย์เนาะ
คิดฮอดอยู่เด้อฝน
<laughs>
อื้อหือ อืมพริกแหน่เผ็ดเผ็ด
ช่วงเนี้ย กฐินออกแล้วน้องแล้วพี่น้องบ้านผมเอิญบักเกษตร กฐินมันออกสะอ่อนสะอ่อนงามๆหมากอ่อนๆอืมก็เลยกับหมากแก่
บักกะเฉด
หมากแก่ ก็เอาหมากมันมาตำ มีประโยชน์หลายอย่าง
มันมันมัน
หืม
มันกระถินอ่อน กินกับเมี่ยง
อืม อย่างไร
โอ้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 
อืมอืมอืม
อย่าเด้อลุงจับกินได้ดิ
อืม อืมอิ่มแล้วหลวงตากินหน่อยๆมึง สงสัยกินเขามา
มันเผ็ด
อืม ผมมือเพชรก็เนี่ย น้องพี่น้อง คุณเมืองตากินเพชรก็ดีได้พี่น้อง
เอ้ามื้อนี้มันเผ็ด
ลิ้นบาง ลิ้นเราแต่ละวันไม่เหมือนกัน เราไปหมูลูกกัน
นั่งอยู่ แต่กี้ แต่กี้คนเอิ้นว่า ไอ้ ผัก ผักกฐิน แบบคนภาคกลางนะเขาเจ้าเอิ้นผักกฐิน ลุงจ๋าก็ว่า บ่แม่นผักกระเฉดเดะนี่ ไม่นะอันนี้มันผักกระเฉดแบบไปโรงเรียนแล้วแบบว่าหมู่เขาเว้าไทยกัน
อืม บอกอยู่อยู่ในหัวข้อพอสิได้ยินอยู่เนี่ย
มีไมค์อยู่
บอก
เถียงเขาขาดใจว่าเป็น เป็นผักกระเฉด
<laughs>
บ่เอาเด้ลุง
อืม รูปมา
บ่ได้เอาเด้มัน
รูปมุตรา
อันนี้ ถ้าบ่มีแดดจั่งซี้คืออันนี้ม่วนเนาะใช้ชีวิตม่วน <laughs>
บุบนเรา
ม่วน มันบ่มีแดด โอ้ย ลุงเก่งมากเลยลุงกินเบิด
นักแสดงเนาะ ไหนก็ต้องทำให้ได้
เอ้ยนักแสดง
เอาละวะ เอาละพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้เอา ตำแซ่บๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับตำแมงกะพรุนตำซั่วแมงกะพรุนนะครับพี่น้องครับผักแกมกับมีกระถิน ข้างหัวนะพี่น้องเนาะ อ่าถ้าพี่น้องมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยิ่งเป็นแซ่บเวอร์แล้วก็น้องจ้าจ๋าชาแนลนำเด้อพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ลาสาวขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพรไหมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ